รีวิวให้ดูกันแบบเรียวๆเลยครับผมกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใช้งานน้อยๆสภาพเนียบๆครับผมกับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อรถปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้น ราคาก็สุดพิเศษครับ ราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม กับดอกเบี้ยโปรรถโดนใจนะ ได้แน่นอน สองจุดห้าเก้า ผ่อนสบายๆกันเลยครับผม พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์เก้าศูนย์ สองเก้าแปด เก้าแปดเก้าสาม ครับผม อันนี้ได้ชุดแต่ง Vazooma มาด้วย สวยๆเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมรีวิวกันภายในคลิปนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผม ที่จะมารีวิวรถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆให้พี่ๆได้รับชมกัน แล้ววันนี้พิเศษมากๆครับผม มีรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ รีวิวกันให้ดูแบบเรียวๆเลยครับผม ฝนตกแบบนี้ด้วย กับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อครับ รถปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น เท่านั้น ฟังไม่ผิดนะพี่ๆ เลขไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้น รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย กับราคาสุดพิเศษครับ ไม่ถึงล้าน ราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ได้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า ด้วย ผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท พี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์เก้าศูนย์ สองเก้าแปด เก้าแปดเก้าสาม ได้เลยครับผม มาครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะ แบบรถเพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเยอะแยะนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกัน อันนี้ใหม่มากจริงๆนะครับผม เป็นโฉม All New ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าเป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี นี่ครับ อาจจะมีละอองฝนสักเล็กน้อยนะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วย แต่วันรับรถเดี๋ยวผมทำการปรับสภาพให้เอี่ยมๆเลยครับผม นี่ครับไฟ bi-beam แอล อี ดี เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับผม ไฟโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light สวยๆแบบนี้ครับผม ตามสไตล์ของโฉม All New นะ Fortuner มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ครับผม สามเส้นใหญ่ๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยคันนี้ครอบด้วยตัวโครเมียมนะครับ สังเกตที่ด้านล่างนะ part skirt จะเป็นสีดำนะครับผม แบบนี้แต่งมาให้แล้วเล็กน้อยครับผม ชุดแต่งเป็น Vazooma นะครับผม เจ้าของคนเก่าแต่งมาให้แล้ว เลขไมล์แค่สองหมื่นใช้งานน้อยมากๆคันนี้สภาพเอี่ยมๆเลย และราคาเบากว่าป้ายแดงถึงสี่ห้าแสนนะครับผม ถือว่าประหยัดงบให้พี่ๆนะ อันนี้ถือถือว่าเหมือนได้รถใหม่เลยก็ว่าได้ครับผม นี่ครับ ได้สเกิร์ตด้านล่างเป็น Vazooma นะครับ แบบนี้สีดำตัดกับสีเทาเข้มๆสวยๆนะครับผม ถือว่าออกแบบมาได้สวยเลยนะ ตกแต่งไม่ได้แต่งเยอะแต่ว่าหล่อแน่นอนครับผม โอเค มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้าง นี่ครับ ได้ดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อแล้ว รัดมาด้วยยางดันลอปทั้งสี่เส้นครับผม แบบนี้เลยล้อเดิมๆ จากโรงงานนะครับผม ล้ออลลอยสี two-tone หกรูแบบนี้ แม็กหกรูนะ ได้ยางดันลอปด้วย ยางดันลอปก็ถือว่า top ๆนะ สำหรับในส่วนของตัวยางครับผม มาดูที่ซุ้มล้อนะ เบ้าโช้ค นี่ครับผม โช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีการตัดแต่งตัดต่อใดๆทั้งสิ้น พ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม ไม่มีสนิมเกาะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รับรองให้เลย แต่เรื่องความปลอดภัยนะ คันนี้มีดิสเบรกสี่ล้อเลย โอเคครับ อาจจะแบบรีวิวแบบไม่ทันตั้งตัวนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ สดๆร้อนๆเลยครับผม เลขไมล์แค่สองหมื่นน้อยมากๆนะพี่ๆย้ำให้ฟังเลย ถ้าพี่ๆสนใจจับจองนะรีบจับจองมาก่อน ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมได้รถใหม่ๆแบบนี้ไปเลย โอเคครับผม กระจกมองข้างนะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี เรียบร้อยครับผม ส่องสว่างแน่นอนมองเห็นกันชัดเจน ได้สติกเกอร์มาด้วยนี่ตรงนี้ สวยๆนะครับผม by เตอร์สตูดิโอนะครับผม สวยๆแบบนี้อ่าให้ดูแชสซีสักนิดนึง นี่ครับแชสซีเดิมๆนะ ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งนะครับผมดูรถดูโครงสร้างด้วย ทางเรารับประกันแน่นอนครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่ออย่างแน่นอน ได้รถเดิมๆไปใช้ครับผม แบบนี้เลย โครงสร้างของตัวรถนะ ชัดเจนนะครับ ยางดันลอปเหมือนกันนะ ทุกอย่างสภาพเดิม นี่ครับเหมือนไม่ผ่านการใช้งานเลย เลขไมล์แค่สองหมื่นรถปีสองพันสิบเก้าใช้งานน้อยมากๆ เหมือนเจ้าของคนเก่าซื้อมาจอดซะมากกว่านะครับผม จริงๆเลย สามารถเอาไปท่องเที่ยวเดินทางใช้งานหนักได้แน่นอนครับ รับประกันไม่มีปัญหา รถไม่ช้ำแน่นอนครับแชสซีดูแชสซีชัดเจนนะ ไม่มีการตัดต่อนะแชสซีคือแบบไม่โดนครับรถคันนี้ไม่โดนไม่ช้ำอย่างแน่นอน โอเคครับ ในส่วนของด้านหลังนะ ฝาท้าย ก็ตามสไตล์ Fortuner ครับ มีสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่ๆ ติดมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้านบน แสงไฟอาจจะไม่สวยนะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับ มาดูสเกิร์ตด้านล่างกัน ชุดสเกิร์ตนะกันชนท้าย Vazooma เหมือนกันนี่ครับ แต่งมาสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มแล้วนะเพราะคันนี้แต่งมาแล้ว แต่ถึงจะไม่ได้แต่งเยอะนะครับ แต่ว่าสวยมากออกแบบมาได้ลงตัวมากๆครับผม นี่ครับชายสเกิร์ตด้านล่างสีดำตัดกับสีเทานะครับผมของ Vazooma แท้ๆนะ แน่นอนเลย แล้วก็ได้ไฟทับทิมมาแล้วด้วยเรียบร้อยครับ ไฟท้ายนะครับโคมไฟใสแล้วก็ได้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยด้วย ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ สวยๆงามๆกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะ อันนี้ก็ได้กล้องถอยหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับผม แบบนี้เลย ผมเปิดฝาท้ายให้ดูสักหน่อยแล้วกัน นี่ครับ เปิดระบบไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายสามารถกดได้ที่รีโมทได้เลย สะดวกสบายมากๆ ตามสไตล์ Fortuner นะ เป็นฝาท้ายแบบระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย โช้คไม่มีปัญหาครับผมไม่มีปัญหาในการใช้งาน ซีลยางเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวแบบนี้เลยครับ ปั๊ม R อยู่ครบ ไม่มีขยับ ปั๊ม L ก็เช่นเดียวกันครับผมแบบนี้เลยนะครับผมโช้คเดิมๆดูไม่มีการแกะนะ สวยงามมากครับผม เบาะหลังนี่ครับ ได้ผ้ายางมาแล้วเรียบร้อย แบบนี้เลยครับผม สามารถปรับพับได้ตามปกตินะ แล้วก็นั่งสบายด้วยแถวที่สาม ถ้าพี่ๆมีสัมภาระเยอะก็พับแขวนขึ้นด้านข้างได้ตามปกติเลยครับผม โอเคนะครับผมตามสไตล์ Fortuner รถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนั่งสบายแน่นอน นี่ครับเวลาปิดก็กดปุ่มปิดหรือว่า control ที่รีโมทได้เหมือนกัน พี่ๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Fortuner นี่ครับทีเดียวสนิท ไม่มีปัญหาในการใช้งาน ให้ดูช่วงล่างสักหน่อยแล้วกัน นี่ครับอยากให้ดูละเอียดละเอียดนะ นี่ครับล้ออะไหล่ยังใหม่ๆอยู่เลยครับผมเพลาโช้คช่วงล่างใช้งานได้ตามปกติครับไม่มีสนิมเกาะแม้แต่นิดเดียว นะครับผมแต่เดี๋ยวผมทำความสะอาดปรับสภาพให้ เอี่ยมอ่องแน่นอนเหมือนได้รถใหม่ครับผม ย้ำนะคันนี้เลขไมล์สองหมื่นเก้า สภาพเอี่ยมมากนะครับผม มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่า ภายในห้องโดยสารนะครับคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับเบาะหนังเบาะหนังแล้วด้วยนะ บอกไว้ก่อนเลยเป็นเบาะหนังแล้วสามารถ control แอร์ได้มีแอร์ราวมาให้แล้วเรียบร้อยครับปรับอุณหภูมิได้ไม่ต้องแย่งแอร์กันเย็นฉ่ำทุกแถวแน่นอนครับผม belt ก็มีมาให้ครบๆความปลอดภัยอันดับหนึ่งแน่นอนครับผมนั่งสบายๆด้วยนะครับเพราะว่าเหยียดขาได้สุดแล้วก็ศีรษะไม่ติดเพดานนะครับผมมีส่วนโค้งเว้ามาให้แบบนี้ ถ้ามีเสียงฝนรบกวนก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม ภาพก็อาจจะไม่ค่อยสว่างนะเพราะฝนตกนะวันนี้ ให้ดูหลังคากันสักเล็กน้อย มีราวสามารถติด rack ได้ครับสำหรับสายแคมปิ้งแข็งแรงแน่นอนครับผมติด rack หลังคาหรือว่า ติดเต็นท์นะแคมป์ได้เลยมาพร้อมกับเสากาดขี้ฉลามครับดูร่องรอยนะรถไม่มีตีลังกานะครับผม ดูได้เลยไม่มีรอยขีดข่วนสีเดิมๆบางๆนะครับผม โอเคนี่ให้ดูมือจับเป็นสีโครเมียมนะครับผมมีกันรอยสวยๆแบบนี้มาให้แล้วนะแล้วก็มีปุ่มล็อกประตูใช้งานได้ตามปกติครับผม แผงประตูนะครับผมคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยตัดกับสีดำของตัวรถนะ กระจกไฟฟ้าสี่ออโต้นะสำหรับ Fortuner ตัว All New นะครับผม ให้ดูความเดิมๆสักหน่อยแล้วกันน็อตแผงประตูนะนี่ครับไม่มีการขยับนะครับผมยังใหม่อยู่เลยดู ดูได้เลยครับไม่มีรอยปัจจงปัจแจนะ ทุกอย่างคือเดิมหมดไม่มีรอยขีดข่วนด้วยตำหนิไม่มีเลยคันนี้สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับผมเหมือนได้รถใหม่เลยแต่ประหยัดไปสามสี่แสนนะ เดี๋ยวครับอ่ะให้ดู ซีลยางค่อนข้างแน่นนะครับจริงๆไม่ค่อยอยากจะแกะให้ดู แต่ว่าเอาสักหน่อยแล้วกันนี่ครับผม เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับผมเรียงช่องไฟสวยๆแบบนี้ ดูกลมคงเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์ครถไม่มีโดนแน่นอนครับผม นี่ครับซีลยางแน่นๆเหนียวๆแกะให้ดูทีละจุดแล้วกันเพราะมันค่อนข้างใส่ยากนะครับมันแน่นมาก โอเคครับ ด้านข้างอ่ะ เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับผมชัดเจนรถไม่มีโดนครับผม พี่ๆสามารถมาตรวจสอบมาเช็คเองได้นะ ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งครับบริษัทเพชรยนต์มาไม่ถูกโทรสอบถามผมได้เลยนะครับผมแต่ว่าคันนี้ได้ผู้เชี่ยวชาญนะเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเลย ตรวจสอบมาให้แล้ว ถึงหลายจุดนะทุกจุดเลยก็ว่าได้ทั้งคันนะครับผมไม่มีปัญหาถึงกับได้ดอกเบี้ยลดโดนใจนะ สองจุดห้าเก้า เลยทีเดียวเชียวนะครับผมผ่อนสบายๆนะครับพี่ๆ โอเคและคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคู่หน้าแบบนี้เลยปรับพับไฟฟ้านะครับผมได้ตามสรีระของร่างกายมีหลายระดับนะครับผม ขับทางไกลไม่เหนื่อยไม่ลำบากแน่นอนนะ ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันแบบนี้สีน้ำตาลเข้มๆนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม control เสียงได้ตามปกติเลยครับ ปรับโหมดได้ รับสายโทรศัพท์ได้ครับผม พวงมาลัยคือ multifunction ทำได้ทุกอย่างครับ แถมยังมีตัว paddle shift มาให้ด้วย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ ขอปรับกล้องสักหน่อยนะครับผม นี่ครับ มีเกียร์ paddle shift มาให้ด้วยสำหรับพี่ๆที่อยากขับสนุกสนุกนะ หรือว่าแบบเร่งแซงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับผม ขับสนุกนั่งสบายแน่นอน พวงมาลัยเดิมๆครับ นี่ครับไม่มีรอยถลอกแล้วก็มีคาดไม้มาให้แบบนี้ตามสไตล์ Fortuner เลยนะครับ สวยงามแน่นอนครับผม รถไม่โดนไม่ช้ำนะ โอเค เดี๋ยวพี่ๆไม่เชื่อนะว่าคันนี้ไมล์สองหมื่นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูสักเล็กน้อยนะ นี่ครับผมทีเดียวติดปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งขวา แบบนี้เลยครับผม นี่ครับคันนี้เลขไมล์แค่สองหมื่นเก้าเท่านั้นไม่ถึงสามหมื่นนะ ได้รถโดนใจด้วยได้โปรรถโดนใจดอกเบี้ยสองจุดห้าเก้านะครับผมโอ้โหว่าไมล์น้อยมากๆนะไฮไลท์เลย ย้ำเลยนะพี่ๆไมล์แค่สองหมื่นเก้าไม่มีการกลับไมล์กอไมล์แน่นอนรับประกันครับผมถ้าตรวจเจอนะพี่ๆขับรถมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับผม อันนี้เช็คระยะได้ทุกศูนย์นะครับผม เข้าศูนย์ได้เลยตรวจสอบได้ทุกส่วนครับ พี่ๆมาทดลองขับกันเองก็ได้ครับผม โอเคนะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครับผม ฝั่งซ้ายตัววัดรอบฝั่งขวาวัดความเร็วมาพร้อมกับเกจน้ำมันนะครับผม เรื่องความร้อนไม่มีปัญหาแน่นอนครับ มาคอนโซลตรงกลางนะครับผม เป็นจอ touch screen นะ แบบนี้เลยเจ็ดนิ้วเสียงดังมาก แล้วก็มีบลูทูธนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เสียบสาย ยู เอส บี ได้ เสียบสาย ยู เอส บี ได้ตามปกติครับผม เปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ตามปกติ มี Navigator นะ เปิด map ได้นำทางได้ครับผม พี่ๆไม่หลงทางแน่นอน มาพร้อมกับแอร์ที่เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยครับ เย็นๆฉ่ำๆเลยนะครับผม ปรับอุณหภูมิได้เยอะนะ นี่ครับ ปรับอุณหภูมิได้ ปรับพัดลมได้ตามปกติเลยครับผม Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อย เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ นี่ครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ แบบสะอาดสะอ้านนะครับผม รถไม่ช้ำจริงๆ ไมล์แค่สองหมื่นย้ำเลย ราคา ราคาโอเคเลยนะ ประหยัดถึงสามสี่แสนเลย แต่ได้รถใหม่ไปเลยนะ ราคาเก้าเก้าเก้านะครับผม ไม่ถึงล้านนะ พี่ๆต้องรีบจับจองเข้ามาก่อนนะครับ มาไวไปไว แน่นอนนะครับผม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาครับ โอเค ให้ดูห้องเครื่องสักเล็กน้อยแล้วกันครับสำหรับในส่วนของห้องเครื่องนะ นี่ครับผมให้ดูรีวิวแบบเรียวๆเลยเอารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆจริงๆ เดี๋ยวโดนเซลล์ท่านอื่นแย่งไปถ่ายก่อนนะครับผม ผมขอถ่ายก่อนเลยแล้วกันคนแรกนะ รถเพิ่งเข้ามาโอ้โหดูไฟสวยงาม มี Daytime Running Light มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับผมชัดเจนตามสไตล์ Fortuner นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปรับชมห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆคันนี้ มันมีชุดแต่งมาด้วยไง Vazooma ก็คือสวยจัดเลยทีเนี้ย นะครับผมมาดูห้องเครื่องสักเล็กน้อย นี่ครับผม เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี นะฝาเดิมๆโตโยต้า ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเครื่องยนต์แน่นอนครับผมไม่มีการรั่วซึมหรือไหลเลี้ยงของของเหลวครับดูได้เลย น้ำมันเครื่องใสแจ๋วครับรับรองรับประกันแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับใช้งานกันได้ยาวๆดูที่คานหน้านะครับนี่ครับ น็อตไม่มีขยับนะครับดูกลมเป็นรูปเดิมแบบนี้เลย นะครับผมคันหน้าไม่มีโดนนะดูได้เลยครับผม ชัดเจนนะครับ มาทุกอย่างอยู่ครบเหมือนออกมาจากโรงงานเลยก็ว่าได้นะ มาดูน็อตฝากระโปรงสักเล็กน้อยครับผม นี่ครับฝากระโปรงเดิมๆทางน็อตไม่มีการขยับเลยดูไม่มีรอยประแจนะ แบบนี้เลยครับผม ชัดเจนครับฝาโปรงเดิมๆสีเดิมๆนะสีขาวยิ่งดูง่ายด้วยไม่มีการกลับดูนะสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบครับแผ่นเพจจะอยู่ทางด้านฝั่งขวานะ แบบนี้เลยครับผม ชัดเจน รถเดิมๆโรงงานครับผมแต่ราคาประหยัดลงถึง สามสี่ แสนนะครับ มาเดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้ฟังสำหรับ เจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์แค่ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ราคาสุดพิเศษครับผมราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมผ่อนสบายผ่อนสบายสบายกับดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะครับผมรถโดนใจได้แน่นอนคันนี้ มีการตรวจเช็คระยะนะครับผมตรวจทุกจุดทั้งคันรถไม่มีปัญหาแน่นอนใช้งานกันได้ยาวๆครับพี่ๆท่านใดนะสนใจจับจองนะติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผมได้รถเดิมๆสภาพดีๆมาพร้อมกับชุดแต่งของ Vazooma นะครับแบบนี้เลยเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับพี่ๆ โอเคครับและก่อนไปก็ ขอฝากพี่ๆนะช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมและอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างเยอะๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันกับรถเข้าใหม่คันหน้าจะเป็นคันไหนไว้มาเจอกันครับผมสวัสดีครับ